เล่นกันอยู่ครับสองคนไหลต่อให้กฤษดา กฤษดาเปิดยัดเข้ามาตรงกลางเอาครับดานิโลยิงลูกนี้ก็โอ้โหเซฟแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับโดยชานรงค์
แรกดูครับสกิดต่อมาโอ้โหป้ายจังหวะเดียวนี้หลุดเลยครับ ตามมาซ้ำนี่ก็ยอดเยี่ยมครับชนรงค์คมศรีแก้ว คือเจ้าตัวนี่เป็นคนจ่ายให้ก่อนด้วยนะครับก็ตามมา follow สุดท้ายก็ทำประตูได้ครับ
ยิงเนี่ยยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่กิติคุณเองนี่ดันซอก เนี่ยครับได้บอลอีกแล้วโล่งเลยให้มาที่ดานิโลออกมาที่ชานรงค์ชานรงค์คือมาที่ดานิโลดานิโลแต่งเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้มีชันแลบครับได้เตะมุม อนุพงศ์บนไปข้างหน้าไม่ได้ก็ต้องคืนกลับมาให้ทรงชัยทรงชัยเปิดด้วยขวาเข้ามาดานิโลลูกนี้เรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับชลบุรีแซงขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับจาก Danilo Alves
โอ้โหช่วงนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดครับ Danilo Alves สองประตูต่อหนึ่งครับชลบุรีขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง เปิด ดีมงดีครับสั้นนี้ครับดูครับบรรจงเปิดเข้ามาแล้วสะบัดลูกนี้ เสียบมุมไปเลยครับ ดูครับเล่นทางแล้วตกพื้นก่อนด้วยครับกิติคุณนี่สุดปัญญาจริงๆครับเอาไม่อยู่ดูโหมงหนีดีจริงๆครับ
วัฒนาเองที่ประกบอยู่นี่ไม่ขึ้นเทคด้วยนะครับ